ผนึกกำลังภาคเอกชนยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสู่ระดับสากล บพข.จัดเวทีเสวนาการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสู่การรองรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในระดับสากล ชี้ไทยมีศักยภาพในการเป็นผู้นำทางด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพได้ 27 กรกฎาคม 2567 แผนงานกลุ่มการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ บพข.จัดเวทีเสวนาการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสู่การรองรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในระดับสากล ในงานอวแฟร์ Sci Power for Future Thailand มหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์อววน โดยได้รับเกียรติจากดร.วีรศักดิ์โคสุรัตน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาปาฐกถาพิเศษเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของไทยและการบรรยายพิเศษ และผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาวดีโพธิยราชผู้เชี่ยวชาญอาวุโสสกส.และประธานอนุกรรมการแผนงานการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์บพข.บรรยายในหัวข้อแนวทางการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสู่การรองรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในระดับสากล ณ ห้อง 211 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ 27 กรกฎาคม 2567 แผนงานกลุ่มการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ บพข.จัดเวทีเสวนาการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสู่การรองรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในระดับสากล ในงานอวแฟร์ Sci Power for Future Thailand มหกรรมส่งเสริมการใช้ประโยชน์อววน โดยได้รับเกียรติจากดร.วีรศักดิ์โคสุรัตน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาปาฐกถาพิเศษเรื่องการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของไทยและการบรรยายพิเศษ และผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาวดีโพธิยราชผู้เชี่ยวชาญอาวุโสสกส.และประธานอนุกรรมการแผนงานการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์บพข.บรรยายในหัวข้อแนวทางการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสู่การรองรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในระดับสากล ณ ห้อง 211 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ การออกแบบงานวิจัยให้ตอบสนองความต้องการของเทรนด์การนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแบ่งเป็น 2 กลุ่มได้แก่ 1 กลุ่มผู้ที่มองหาประสบการณ์ท่องเที่ยวเพื่อดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเองเป็นหลักผู้ประกอบการสามารถนำเสนอบริการไม่ว่าจะเป็นการอาบป่า Forest Bathing หรือการเข้าป่าเพื่อบำบัดและใช้เวลาท่ามกลางธรรมชาติไปจนถึงการท่องเที่ยวเพื่อการนอนหลับ Sleep Tourism และ 2 กลุ่มผู้ที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยวเป็นหลักแต่มองหาช่วงเวลาพักผ่อนระหว่างนั้นเช่นบริการให้คำปรึกษาโดยบำบัดออนไลน์สำหรับแขกผู้เข้าพักเป็นต้นดร.วีรศักดิ์กล่าวเสริม การออกแบบงานวิจัยให้ตอบสนองความต้องการของเทรนด์การนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแบ่งเป็น 2 กลุ่มได้แก่ 1 กลุ่มผู้ที่มองหาประสบการณ์ท่องเที่ยวเพื่อดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเองเป็นหลักผู้ประกอบการสามารถนำเสนอบริการไม่ว่าจะเป็นการอาบป่า Forest Bathing หรือการเข้าป่าเพื่อบำบัดและใช้เวลาท่ามกลางธรรมชาติไปจนถึงการท่องเที่ยวเพื่อการนอนหลับ Sleep Tourism และ 2 กลุ่มผู้ที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยวเป็นหลักแต่มองหาช่วงเวลาพักผ่อนระหว่างนั้นเช่นบริการให้คำปรึกษาโดยบำบัดออนไลน์สำหรับแขกผู้เข้าพักเป็นต้นดร.วีรศักดิ์กล่าวเสริม ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาวดีกล่าวว่าแผนงานท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์บพข.เห็นความสำคัญของการวิจัยด้านท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยการพัฒนากรอบแนวคิดการวิจัยเพื่อรองรับตลาดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงโดยสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการร่วมกันทั้งภาควิชาการภาครัฐ และภาคธุรกิจได้แก่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์สมาคมสปาไทย และสมาพันธ์สมาคมสปอนรวมกับนักวิจัยเพื่อพัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในประเทศไทยซึ่งผลความสำเร็จในวันนี้มีผู้ประกอบการที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน Go Well Hotel 1แห่งและผู้ประกอบการที่ได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยสตาร์ 9 แห่งซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากลที่สร้างความมั่นใจแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามายังประเทศไทยนอกจากนี้ได้วางแผนขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวผ่านการสนับสนุนการจัดเตรียมความพร้อมทางด้าน supply และส่งเสริมการตลาดในกลุ่ม Wellness Rehabilitation Long Stay และ Tourism for All เพื่อขยายโอกาสทางการตลาด และเชื่อมโยงธุรกิจบริการอื่นๆได้แผนงานท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์พร้อมด้วยเครือข่ายมีเป้าหมายสำคัญร่วมกันคือขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศสร้างรายได้ให้กับประเทศรวมถึงทำอย่างไรให้เกิดการบูรณาการนำงานวิจัยมาใช้ประโยชน์ภายใต้ความร่วมมือกับผู้ประกอบการการออกแบบแผนงานทางด้านตลาดในกลุ่มการท่องเที่ยวเพื่อคนมั่งมวลหรือ Tourism for All ซึ่งผลลัพธ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปี 2570 ผลตอบแทนจากการลงทุน Return on Investment หรือ ROI ต้องขยับได้ 3.5 เท่าหรือประมาณ 3-4 พันล้านบาท และในอนาคตปี 2567 ถึง 2570 กลุ่มการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจะเป็นคีย์หลักในการขับเคลื่อนเพื่อเข้าสู่กระบวนการ Net Zero Pathway และเชื่อมกับมาตรฐานสากลต่อไปสำหรับด้านของการตลาดเป็นภารกิจของหน่วยงานหลักอย่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.โดยมีนักวิชาการคณะนักวิจัยกลุ่มท่องเที่ยวบพข.หนุนเสริมทั้งด้านของ Market Foresight และการสำรวจเทรนด์ในปัจจุบันตลอดจนสนับสนุนการจัดเตรียมความพร้อมด้าน supply ในการรองรับนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงและขับเคลื่อนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ผ่านซอฟต์พาวเวอร์ต่อไปผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาวดีกล่าวทิ้งท้าย สำหรับเวทีเสวนาการยกระดับการเที่ยงเชิงสุขภาพสู่การรองรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในระดับสากลเป็นเวทีที่รวมพลังนักวิชาการด้านสุขภาพแถวหน้าของเมืองไทยผนึกกำลังผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวผู้คร่ำหวอดในวงการท่องเที่ยวเชิงสูงสุขภาพร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ประกอบด้วยศ.ดร.เกียรติคุณวิภาดาคุณาวิติกุลรองอธิการบดีส่วนวิทยาศาสตร์สุขภาพสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์และผอ.ชุดแผนงานการยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงบพข.รศ.ดร.ศิวฤทธิ์ พงศกรังศิลป์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยกัลและหัวหน้าโครงการการพัฒนาการตลาดของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการในพื้นที่อันดามันและพื้นที่เชื่อมโยงรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มฟื้นฟูสุขภาพดร.เกษวดีพุทธภูมิพิทักษ์หัวหน้าโครงการการยกระดับและส่งเสริมผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูสุขภาพสำหรับตลาดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงภูมิภาคเอเชียตะวันออกคุณนิธิสืบพงสังผู้ประกอบการนำเที่ยวบริษัทนาทีเอสเอเวนเจอร์สพร้อมด้วยคุณชวนัทสินทุเขียวประธานสมาพันธ์สมาคมสปาเลนไทยโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อนพัฒน์หนองคูผู้ประสานงานแผนงานท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์บพข.เป็นผู้ดำเนินรายการศ.ดร.เกียรติคุณวิภาดาเผยว่าการผลักดัน Wellness Tourism ประเทศไทยให้สำเร็จจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการพัฒนาต่อยอดทั้งด้านของการพัฒนาด้านคุณภาพมีการส่งเสริมนวัตกรรมเทคโนโลยีทั้งด้านผลิตภัณฑ์และบริการที่เน้นความเป็นไทยและการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาควิชาการกับองค์กรภาครัฐภาคเอกชนและผู้ประกอบการทั้งในและต่างประเทศ รศ.ดร.ศิวฤทธิ์กล่าวว่าในเวทีแห่งนี้เราทุกคนมองไปในทิศทางเดียวกันคือการท่องเที่ยวคุณค่าสูงซึ่งจะนำไปสู่การท่องเที่ยวมูลค่าสูงต่อไป นำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับประเทศผลงานที่ทำณขณะนี้การต่อยอดจากฐานงานเดิมในปีที่ผ่านมาโดยโฟกัสที่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ Health Tourism คือการเดินทางท่องเที่ยวเยี่ยมสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามในแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมและมีการประกอบกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในด้านต่างๆในพื้นที่อันดามันได้แก่ 1. การท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพ Wellness Tourism ทำคนดีให้ไม่ป่วย 2. การท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ Medical Tourism ทำให้คนป่วยหายดีและ 3. การท่องเที่ยวเชิงบำบัดสุขภาพและ Rehabilitation Tourism เพิ่มพลังให้แข็งแรง ประเทศไทยได้รับการยอมรับจากนานาชาติอย่างมากทั้งคุณภาพด้านการดูแลรักษาพร้อมกับศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวและผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยวพบว่ามูลค่าการตลาดการท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพมีมูลค่า 34.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 24 จาก 218 ทั่วโลก และได้อันดับ 9 จาก 45 ประเทศ ในภูมิภาคเนื่องจากประเทศไทยนั้นมีปัจจัยด้านบวกอื่นๆ อีกมากมายทั้งค่ารักษาที่ไม่สูงภูมิปัญญาท้องถิ่นแพทย์แผนไทย นวดไทยตามวิถีถิ่นแหล่งท่องเที่ยวตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งเรามีซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่เป็นทุนที่แข็งแรงของเราเป็นต้นรดร.ศิวริศกล่าวเสริม ด้านดร.เกษวดีกล่าวว่าสำหรับตลาดนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเราได้นำผลงานวิจัยภายใต้แผนงานการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์บพข.ซึ่งเป็น Stock of Knowledge นับตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบันมาต่อยอดสู่การใช้ประโยชน์ Research Utilization เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวเชิงฟื้นฟู ให้เข้าถึงตรงใจนักท่องเที่ยวในหลายกลุ่มเป้าหมายเช่นจีนฮ่องกงไต้หวันญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ผ่านการเข้าร่วมงานแสดงสินค้าต่างๆอาทิฮิตฮ่องกง 2024 และงานโรดโชว์ในหลายประเทศ โดยได้รับร่วมมือและการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.และสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว ATU ซึ่งทุกครั้งได้รับการตอบรับอย่างดีเป็นที่พึงพอใจนอกจากนี้ ยังได้มีการแนะนำผลิตภัณฑ์เข้าสู่ตลาดผ่านซึ่งเป็น B2B แพลตฟอร์ม และไม่นานเกินรอเราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์นี้ที่งาน Travel Show ในเกาหลีใต้ และ ETB Asia ที่ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งจะเป็นช่องทางสำคัญในการเชื่อมต่อกับนักท่องเที่ยวระดับโลก ด้านของชวนัทประธานสมาพันธ์สมาคมสปาเลสเลเผยว่าตลาดสุขภาพที่เฟื่องฟูคือการที่ผู้บริโภคมุ่งที่จะใช้จ่ายไปกับผลิตภัณฑ์และบริการมากขึ้นรวมถึงการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อปรับปรุงสุขภาพสมรรถภาพทางกายโภชนาการรูปร่างหน้าตาการนอนหลับและการเจริญสติเช่นกำหนดลมหายใจการนั่งสมาธิและการเดินสมาธิเป็นต้นขณะที่นายนิธิจากบริษัท NUTTYS Adventures เผยว่า Tourism for All All for Tourism การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลคือการสร้างทุกโอกาสเพื่อคนทุกคนได้เดินทางท่องเที่ยวต้องสร้างความตื่นรู้และความเข้าใจรวมถึงการทำงานร่วมกันจากทุกภาคส่วน ปัจจุบันมีการทำงานร่วมกับโรงพยาบาลศิริราชเพื่อดูว่าโปรแกรมที่โรงพยาบาลมีสามารถที่จะต่อยอดเป็นแพ็กเกจการท่องเที่ยวอย่างไรและมองว่าทำอย่างไรให้คนมาใช้บริการได้รับการต้อนรับที่ดีกลับไปนี่คือสิ่งสำคัญในอนาคตอันใกล้เราจะมีการจัดแฟมทริปเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทั้งเพื่อคนทั้งมวลอย่างดีที่สุดต่อไปในการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพสู่การรองรับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในระดับสากลนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนำองค์ความรู้จากภาควิชาการมาหนุนเสริมการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้ประกอบการทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยที่ผ่านมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2567 แผนงานท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์บพข.มีนักวิจัยกว่า 85 คนจากกว่า 20 มหาวิทยาลัย ที่ได้รับการสนับสนุนทุนจากบพข.ให้ดำเนินงานวิจัยที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพออกแบบผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยว เพื่อรองรับความต้องการของนักท่องเที่ยวคุณภาพสูง พร้อมทั้งนำผลิตภัณฑ์ไปขายจริงในงานเทรดโชว์และโรดโชว์ต่างประเทศเพื่อเชื่อมโยงตลาดในระดับสากล ซึ่งในเดือนตุลาคมนี้คณะนักวิจัยจากบพข.นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาวดีโพธิยราช จะมีภารกิจนำผลงานวิจัยทางด้านสปาและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไปนำเสนอในงาน South by Southwest South by Southwest 2024 ที่เมืองซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย เป็นหนึ่งงานสำคัญที่เปิดโอกาสในการสร้างเครือข่าย และผลักดันการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของประเทศไทยสู่ระดับสากลต่อไป